บักม่วง
สวัสดีพี่น้อง มื้อพบกับรายการเว้านัวหัวม่วนอีกแล้วค่ะ มื้อนี้น้องแจ็คสิพามากินมะม่วงค่ะ มื้อนี้บ่มี <laughs> บักม่วงล้นๆเหลือๆพี่น้องเหลือๆก็เลยสิมาพาพี่น้องกินนะคะเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็มะม่วงที่สับไว้ล่ะค่ะ มากินนำกันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันบักม่วงอันนั้นเด้อพี่น้อง เขียวเหวย เขียวเหวยจ้า หลังจากไปหาปลามาเมื่อวานนี้พี่น้อง เกือบเป็นไข้พี่น้อง มาบ้านโอ๊ยปวดคิงว่าซั่น หาปลาเมื่อวานนี้เบิดสามีปลาอยู่สี่โตพี่น้อง ปากหัวบ่ ให้มานิดหน่อยล่ะค่ะ อยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง รถก็ผ่านไปผ่านมา อันนี้ตะลิงปิงค่ะ แม่บ้านกำลังถูบ้านอยู่หน้าบ้านพี่น้อง
มึงระวังตายแล้ว
เที่ยงก็สอดไปสอดมาอยู่แหละพี่น้อง โอซาฟังออก เพิ่นมาทำความสะอาดบ้านค่ะ
จ้า จ้างเดือนละหมื่น
มานี่หน่อยมาสิฮัลโหลกล้องพี่น้องหน่อยเร็ว
จ้างเดือนละหมื่นค่ะ
บ่ได้ฮอดหมื่นดอกพี่น้อง ให้เดือนละสามใบสามใบบักม่วง
ลืมหยอกเขาไป
ยังก็ทิม
ลืมหยอกเขาไป
ตะลิงปิงค่ะ เปรี้ยวไว้พี่น้อง
โอ้ยเขากินมัน
สิเป็นเม่นก็ได้อยากหยังเปรี้ยวๆ ครบเป็นขวบมันละพี่น้อง ปกติเม่นข่อยมาประมาณวันที่20กว่า มื้อนี้วันที่24แล้ว ประมาณ26 27แต่พี่น้องเม่นข่อยมันสิมาแต่อยากหยังเปรี้ยวๆพี่น้อง มา พี่น้อง ไม่ได้เห็นแม่บ้านครับ บ่มานี่มานะ <laughs> จะนั่งนี่ เออ นั่งลงนี่มา
แม่บ้านตายแล้ว
เออ หั่นล่ะ
แม่บ้านนี่แจ็คค่ะ
เซฮัลโหลพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ แม่บ้านจ้างเดือนละหมื่นค่ะ กวาดเฮือนถูเฮือน
พี่น้อง กวาดเฮือนถูเฮือน
เงินเดือน
จ้างเดือนละสามใบ
เงินเดือนก็หลายหลาย
จ้างเดือนละสามใบพี่น้อง สนใจติดต่อได้เด้อ เรารับจอบงานหลายหม่องพี่น้อง
ทั่วอาณา ทั่วอาณาจักร เลยเป็นแม่บ้านอยู่ลาวอยู่
<laughs> รับจอบซุหม่องจ้า หมู่เจ้าพากันอยากนำข่อยบ่พี่น้อง เจียวบักแซ่บแซ่บ สุดยอดพี่น้อง รถก็ขี่ไกลไปไกลมาเนาะพี่น้อง อยู่ติดถนนดำ น้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มข้าวคั่วค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ พอก่อนเด้อพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขเสมอมั่นเสมอมันคือเก่า ให้ใหญ่ๆ ยาวๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ